วันนี้นะครับเช้าตรู่นะครับเช้าตรู่ นี่นะครับ งูเหลือมนะครับงูเหลือมตัวใหญ่ นี่งูเหลือมตัวใหญ่ ใหญ่มากนะครับประมาณน่าจะเท่าหน้าแข้งเลยนะครับงูเหลือมตัวใหญ่มาติด ตะข่ายนะครับตะข่ายที่ คุณพ่อทำไว้สำหรับกันนกนะครับ แล้ว ดีมันน่าจะมากิน นกหรือเปล่ามันมีรังนกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวใหญ่มากนะครับมาติดเนี่ย ประมาณช่วงสัก ตี 5นะครับคุณแม่ ลุกมาดูทีวี นะครับแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียง กระแทกกับ ป้ายนะดังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะฮะแล้วก็นึกว่าแมว นะครับแต่ว่ามันดังไม่หยุดก็เลย นะครับ ชะโงกหน้ามาดูแล้วก็เจองูเหลือมตัวนี้นะครับมันติดอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ประสานทางกู้ภัยนะครับผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับก็ รอให้กู้ภัย มาดู นะครับที่หน้างานนะครับผม นี่ตัวใหญ่มากนะนี่สังเกตนี่หัว
ยังไม่ทันได้กิน
นี่จากหัวมานะครับนี่ที่ตัว
แต่มันโผล่มาปุ๊บของ
นะครับ นี่ตัวใหญ่มากนะฮะดูลาย นะครับ แล้วก็นี่หางขึ้นมานี่ นะครับผม โอ้โหนี่ครับก็ดิ้น จนขาดนะฮะเนี่ยดูความแรง ตอนแรกติดเยอะกว่านี้นะครับมันโดนดิ้น ดูโอ้โห
ติดข้อติดข้อ
เฮ้ยมันหลุดนะนี่ว่า
แต่หัวมันลงมาถึงมันจะติดขอบหัว
ปล่อยตัวไปก่อนปล่อยก่อนปล่อยพ่อปล่อยตัว ปล่อยก่อน
นั่นน่ะ
ปล่อยเดี๋ยวติดอยู่มันติดอยู่เห็นไหม มัน
มันบ่หมันให้อุด อันนี้มันผูว่าเราบ่คือเส้นบ่คือตอนนั้นซื้อมาเฮ็ดใหม่
ปล่อยก่อนมันติดอยู่เห็นไหมมันติด ตรงข้อตรงข้อนี้อย่างข้อนี้ใหญ่อยู่หลายเส้นอยู่ เนี่ยข้อนี้ เนี่ยติดข้อนี้หลายเส้นอยู่ ตอนนี้ก็ประสานกู้ภัยมานะตอนนี้มันก็พยายามดิ้นมันสุดแรงกัน
มาไปกูไป
โทษละ อ่ะเดี๋ยวรอกันนะครับ
จัดการเลย คนมีฝีมือ ขึ้นไปล็อกคอเลย
ตอนนี้เดี๋ยวรอประสานกู้ภัยมา
เหลือแค่ปมเดียว
นี่นะครับก็น่าจะ3 เมตรน่าจะ มีแน่นอนนะครับตัวนี้ เนี่ยน่าจะไต่กับหลังคามานะครับ นี่ตอนนี้เหลือมันตอนแรกติดหลายปมนะตอนนี้มันดิ้นขาดหมดนะครับเหลือปมเดียวคือตรงนี้เลย ตอนนี้ยังดีหน่อยว่ารัดเข้าไป หลายเส้นนะครับแล้วทำให้เหลืออยู่หรือปมเดียวนอกนั้น ขาดหมดนะครับ มันดิ้นขาดดังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดหมดเลยนะด้วยความแข็งแรงของงู นะครับแล้วก็หางตอนนี้หางขึ้นมาอยู่บนนี้ ตัวนี้คือน่ากลัวมากนะครับเพราะว่า มันสามารถขึ้นบนชั้น2ได้เลยนะครับตอนนี้มันอยู่บนชั้น2
มันไม่มีพิษ
เดี๋ยวถ้ามันพูดไปนี่บาดหมดเลย
นี่นะฮะเหลืออยู่ปมเดียวเลยนะครับคือปมตรงนี้เลยเนี่ยที่มองเห็นกลางจอ
แต่ถ้างูหลามอาจจะไวกว่า
นี่นั่นมันถอดแล้วน่ะ
ยังมันยังถอดไม่ได้
ถอดแล้วพี่วุฒิ
ยังมันพยายามจะถอดแต่มันถอดไม่ได้อยู่ เฮ้ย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 
ผมบอกแล้วว่าถอด
เฮ้ย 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 โอ้โหดูตัวตอนนี้มันกำลังใช้ แรงมันทั้งหมดเลยนะ
เปื่อยขาด
ขาดว่ะ
ถอดแล้ว
ครับมีฝีมือไหม งูเหลือม
ตัวอย่าเพิ่งตัวอย่าเพิ่ง
อยู่
โอ้โหมันกำลังดิ้นสุดแรงมาเลยนะครับตอนนี้
มันนู่นมันใหญ่
นี่ลุงทำให้นะฮะนั่นน่าจะอยู่
เอาใหม่มาไหม
ตอนนี้มันกำลัง ดิ้น นะครับ
งู
ดิ้นอีกแล้วนะครับเพื่อจะให้หลุดจาก
นะจะขาดแล้วนะขาดอันนั้นก็ไปได้แล้ว
เชือกแต่มันรุนแรงมากแต่นะมันขาดมาหลายปมแล้วมันติดตอนมันติดหลายปมนะ
แต่มันก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
ครับ
เลื้อยช้า
ตอนติดหลายปมมันดิ้นจนขาดหมดเหลือปม ท้ายที่คอ เนี่ยถ้าขาดอีกก็ ไม่รู้จะไปไหนเลยนะครับทีนี้ โอ้โห รุนแรงมากนะครับ จะอยู่ไหมครับเนี่ยแต่ยังดีมันติดหลายเส้น โอ้โห
มันขึ้นไปได้ยังไง
มันดิ้นจน
มันไต่ไปตรงไหนเนาะ
ขึ้นมาจากข้างหลัง
เหรอ
ขาดแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหม
เกาะเลยเนี่ย
อยู่ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังตัวยังไอ
ไม่อยู่หรอก
ขาดนะ
ของคอเลย
มันบิดได้
อ่า
ตุยเดี๋ยวปล่อยตุยเดี๋ยวแป๊บนะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวก็ขาดร่วงอะคล้องเลยก่อนเลย
มันบิดได้ขาดแล้วแหละ
อืม ติดนิดเดียวนะ ผมติดลวดหนามด้วยนะตัวเจ็บ
มันติดลวดหนามด้วย
ของคอเลยพอดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันยังอยู่
ตายนะ
มันลงจากหลังคาเนี่ยเหรอ
ดูความแรง
เห็นยังเห็นงูยังดูสิงูเห็นยัง
เจอลวดหนามมันก็ดิ้นแรง
ดีมันยัง
เจ็บนะ
มันยังล็อก
ยังไม่เห็นนะลูกให้มันดูสิ
งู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 
เห็นยัง
หัวเข้าไปติดอีกไหมนะ
เดี๋ยวหน่อยเดียวหลุดตรงนั้นก็ร่วงนะ
โอ้มันดิ้นจน
โอ้ยไม่หลุดหรอก
เป็นแผลมันฉีกอะไรมั้งเนี่ยตรง
มันอัดตรงฟากคอลงไปนะ
เนี่ยดูดิเป็นแผลเลยใช่ไหมน่ะฉีกเนื้อฉีกอะไรมั้งเนี่ย
มันติดอยู่ตรงนั้นแล้ว มันติดอยู่ตรงนั้นแล้ว
ล็อกดีมันล็อกที่โคนล็อกที่ตรงนี้ไว้เนาะ
ใช่มันล็อกไปแล้วมัน ไม่ใช่ไป ทั้งหางทั้งโงนมันไม่ติดอะมัน
ใช่ไหมใช่เนื้อมันฉีกไหมตรงใกล้ๆนะ
ตรงนั้นมันพันแน่นแล้วนะ
เนี่ย
มันพันแน่นฟากคอมลงมานะพันแน่นเลยในตรงนั้นนะไม่หลุดหรอก
เนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนนี้มันก็คือมันเหนื่อยแล้วแต่ว่าเมื่อกี้กู้ภัยโทรกลับมาแล้ว
อ่า
ครับกู้ภัยโทรกลับมาแล้ว โอ้ดูครับนี่พยายามคลายตัวมันออกมานะฮะ นี่ตอนนี้มันเนี่ยโอ้โหแล้วมันดึงนะครับ ความรุนแรงความแรงของความแข็งแรงของงู เนี่ยนะดูมันดึง
ตัวมันเข่า
ตอนนี้ก็ พี่กู้ภัยมาแล้วนะครับ
ขอให้หัวมันรอดได้เถอะมันบีบตัวเขาเดียวนิดเดียวแค่นั้นแหละ
พอถอยกันนะ
พ่อถอยรถเขาเด้อ
นี่พี่กู้ภัยมาแล้วนะครับผม <coughs> จอด จอดตรงนี้ได้เลย นะพี่กู้ภัยมาแล้วนะครับผม กู้ภัยอยุธยานะครับ
เก็บเลยก็ได้
ตัว เนี่ยตอนนี้นะก็ติดอยู่ เนี่ยเส้นเดียวแค่นั้นนะครับปมเดียวเลยนะมันเพราะเฮ้ยพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วจะขาดแล้ว โอ้โห
เนี่ยขนาดเทียบกันแล้วมันหมุนที่เดียว
มันเหลือปมหนึ่ง
นี่เลยตรงนี้เลยปมเดียว โน่นนะครับดูตัวมันขึ้นไปรัดข้างบนนู่นเลย โน่นนะครับ
ไม้เชือกอะ
ชุดระเบียงตัวนี้ขึ้นได้บ้าง
ได้
ถ้าขึ้นระเบียงตรงนี้ได้
ตอนนี้ พี่กู้ภัยก็ น่าจะ โทรประสาน เครื่องมือนะครับ หรือผู้ที่ชำนาญ ในเรื่องการจับงูนะเพราะว่างูนี่ เขาอันตรายมากนะครับ คนที่ไม่ได้รับการฝึกมานี่ ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะครับ ก็มีพี่ๆกู้ภัยมาประสานอีกหนึ่งคันนะครับผม
รถไม้คัน
ฮะ นี่เขาจอดนี่ได้
ใช่อะมองจะ รู้สึกมันจะยากเลย สูง อยู่ในบ้านแล้วเข้าเนี้ยค่อยใกล้
ไม่
กว่าโอ้โห
เขายืนจ่อยเลยปุ๊บ
แล้วตัวติดอันนั้นอ่ะ
ขาเลย
ขาดแล้ว
ขายก็แค่คอย
ดึงลงวาง
ลง เอ้า เพราะมีลวดหนามด้วยดิ
บันไดมีมั้ย
มันมีไม้ยาวได้
หางมันติด
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
โอเค
ขึ้นมานะเชื่อไหมว่าไหม อึกอัก
พันไม้
ไอ้ไม่แย่ให้หางเอาหลุดมาให้หางมันไอ้นั่นน่ะ ท้ายหาง
จอนไป
แล้วขึ้นไปหมดขึ้นไปเอามาเขี่ยให้หางโอ้โห
ยาแต่ไม้
เดียวไม้ก็ได้แย่ให้หางมัน มือจับก็ได้ ไอ้ ยาว จะตะกี้มันไหนนักนี่หว่า
ตรวจยังที่บ้านนะตรวจยัง แล้วดูหลังบ้านเนี่ยโอ้โหเนาะทั้งแถบเลยอ่ะ
ขึ้นไปบน
มาขึ้นไม่เจอ
ได้ครับ
ได้ เอาเนี่ย
นอกจากขึ้นบ้านเข้าไม่มีมันจะก็
บันไดเหล็กดีว่ะ
มันก็จะหมดแรงแล้วเนี่ย
หมดแรงแล้ว ไม้เนี่ยอย่าง
ไปดิขึ้นไป ขึ้นไปเลย มานี่ไม้มันสั้นขึ้นไปโอ้โหไม้ยาวจังวะ
ไอ้นี่มันไอ้นั่นเขาเลย
ไหน
นี่ก็ได้
เออนั่นแหละ
เริ่มยาวเลย
ล้มตึงเลยหาเลยบันไดมีป่ะ
เนี่ยไม้
กัดเลย กัดเรา
บันได
มีไหมนะทองบันได มีไหม
ได้มีแต่กลัวมันผุแล้ว
อ๋อเหรอ
อยู่หลังบ้าน แต่ไอ้หนึ่งมันก็ลงประจำนะแต่กลัวคนโตผู้ชายกลัวมันจะหัก เพราะว่ามันตากฝนตากแดด
เอาหัวห้อยลงมา
นั่นแหละมันจะถ้าตั้งนานกว่านี้มันหนีได้แน่นอนเลย มันสอดตัวออกสอดตัว
แล้วทำยังไงถึงเห็นมัน
ก็ประเรียบตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาแล้วทีนี้หัวมันติดเมื่อก่อนหางมันพาดไปสังกะสีแล้วมันก็ตี
เอา
มันฟาดเป๊ะเป๊ะ
ปั๊บเลย
ประเรียบก็เลยบอกว่า
มาปล่อยให้มันลื่นซะแล้ว
ประเรียบแล้วบอกว่า
ให้มันถึงคอมัน
เสียงอะไร
คอ
ประตูยัง
แล้วแย่ตรงหัวนี่ดิ
ปิด
ให้มันหัวลงมาข้างล่างเลยดิแย่ตรงนี้น่ะ
แแย่
ไอ้จะให้ยาวนี่
มีแต่มุ้งลวดประเรียบ
แย่ค่อยๆแย่ค่อยแย่นะ
ตมาบอก
แล้วค่อยยืดหัวมา
ไม่ใช่หรอกระว่าอย่างนี้แมวก็มาไม่ได้ประเรียบว่า
โอ้โหจะกลิ้ง
พอเสร็จปุ๊บเรียบเปิดประตูมาโอ้โห โอ้ยเหมือนจะหงายท้องเลยใจอย่างนี้ใจเต้นอยู่ไม่หยุดเลย
ไอ้ก็
ค่อยค่อยนะครับ
ใจหายเลยกลัวก็สั่นยกยกยกอยู่
ก่อน
เอาอยู่เฉยๆก่อน เรียบร้อย เคลียร์เลยจ๊อบ เคลียร์เลย
ล็อกคอและล็อกหัวได้แล้วนะครับ
ล็อกคอไว้แล้ว จับลากเลย
โอ้พันต้นพันนี่โอ้
ถึงว่ามันตัด
พันเหลือพันพันได้เลยอีกแรงมันเยอะเนี่ย
ล็อกไปแล้วใช่ไหมไม่ไปแวะกันนะ
ไม่แหวงแล้ว ตัดเลย เดี๋ยว
ไม่ได้ถามมัน
ไอ้กัดถามเชือกจะขาด
ถ้าเข้าถ้าเห็นในบ้าน
ตายเลย
เนี่ย
ไอ้หลังบ้านอะบ่อยมากแต่ตัวเล็ก ไอ้ มีซิงค์ล้างจานใช่ไหมไอ้นี่มันซอยสังกะสีที่มันเป็นรูซักซักแค่เราไม่ได้อะไรติด มันซักออกมาจากรูสังกะสีซักหัวมาใส่ซิงค์ล้างจานไปเรียบไปมันแค่หงายเลยแล้วมันก็ซักขึ้นไปมันก็ออก
เคลียร์ท่อนล่างอีกท่อนล่าง
แล้วมันก็เกือบตาย
เคลียร์ท่อนล่าง
เอาละคราวนี้มันพันอย่างนั้นลงเว้ย
พันสายไฟอยู่
เฮ้ย อันนั้นสายอะไรวะน่ะสายอากาศเหรอ
พยายามหาง
เอามันติด
หางสอดไปทางนู้นพอหางสอดไปทางนู้นเรียบร้อยมันก็ตี
ติดลวดหนาม
ปุ๊บ
พยายามดัน
ตามาเสียงอะไร
มันเกี่ยวลวดหนามเหรอ
ตามาบอกเสียงแมวเสียงแมวก็ไม่รู้เพราะที่ยินเสียงอะไรในนี่
ใช่มันเกี่ยวลวดหนาม
มันนิ่งมันค่อยกระตกกระตาก
แข่งดึงแรงๆเกี่ยวแทงลวดหนาม
เขาเรียกมันเปิดโอ้
เจ็บมันเจ็บมัน
ยร้องออกมาเลย
ไม่มีที่เดินไม่มีที่ยืนยืนนี่ก็ไม่ถึง
เอา เนี่ยพันสามไอ้นี่
โทรหาคุยแล้วก็ ออกกำลัง
นี่แหละประเด็นละ
ดูลงบ้านมา
พันลวดหนามอีก
โอ้ยตัวนี้ตาย
เอาละ
นี่โทรหา
งานมา
เอาอะไร เนี่ย
พันนี่แล้ว
จอนก่อน
นั่นแหละตอนเขียนตรงนั้นแหละเขียนขึ้นไป
มัน
มันเห็นแล้วเนี่ยเก้
พันรถหนามไปเลย
อมานี่ไม่ได้เลยอันนี้ เก้อ
แทง
เฮ้ย มาเนี่ยน้อง
เนี่ย
หมาไม่กัด
เก้อมานี่ เก้อ มานี่มากินข้าวมาลูกมา
อะไร
มา
ไปกินแล้ว
ใครวะเนี่ย
เก้อมา
อะไร
นี่
และ
เก้อมา
จอนช้อนตรงท้องมันขึ้นไป มันท้องมันอ่ะมันพันลวดหนามอยู่งัดขึ้นไปก่อนงัดไม่ใช่ข้างล่างอ่ะ
มากินข้าวมา
เอาทีละท่อน
มากินข้าวมาลูกมา
สูงไว้สูงไว้ จอนสูงไว้
ยกนั่น มันเข้าลวดหนามด้วยวะ จอน
นี่ได้แทงดึงดิ เดี๋ยวจอนแทงกลางน่ะ แทงข้อตรงน่ะ
ลุงหวานเอาไปต้มเลย เมื่อก่อนเขาเห็นหน้ามันหน้าตาย
นั่นดึงมาเลยท่อนหาง
ดูนิสัยมัน
ระวังลวดหนามด้วย เนี่ย
นั่นดึงมันขึ้นไปเลยดึงขึ้นไปเลย หัวมันล็อกไว้แล้ว ดึงมันขึ้นไป
ประเด็นพันลวดหนาม แรงเยอะ
ดึงหางตรงไปเลย พ่อจะระวังเหยียบนะระวังเปิดไว้ให้
ที่อะไรวะ ใช่เหรอ
ใช่
ตอนแก๊ปได้วะ ตัดเนี่ย
ดึง
มันติดนี่มันติดมัน
พี่จอนยกต้องยกตึงไป ยกตรงๆพี่จอน ดึงขึ้นอย่างเดียวอ่ะมันแฝงลูกหนามอยู่ อย่างนั้นน่ะ
นี่มัน
ตัดตะข่ายตรงนั้นอีกหน่อย
ตัดหนามเลยหนามเลยเส้นนอกเลยเป๊ะเลยเนี่ย
ตะข่ายออก
ดูเลยอ่ะ
เอาตะข่ายตัดตะข่ายออกก่อน
ตะข่ายมันไม่ติดแล้วครับตอนนี้มันติดเรื่องหนามเนี่ย
เอาอย่าพึ่งนะ
ผักไว้ผักไว้ผัก
ดันดันรถหนามได้ไหม
ไม่ได้
ดันรถหนามก็ติด
มา
มาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วดันมาแทงมาแทงมา
ไม่ต้องตัดแล้ว
แทงมา แทงอีกแทงอีกปล่อยมันลง แทงแทงมา แทงมาหน่อยหน่อยหน่อย แทงแข็งลูกทักขี่เหม็นหนักเข้าไป
ไม่เหม็นโอ้โหเอ้ย
อ้าวจะทันหนีไหนแล้ว หมดแรงแล้วขอตอบนะครับ
นี่อันนี้มีอันนี้ได้ไหม
โอ้ถุงปุ๋ยไม่นาน
อยู่ไหมสองแต่สองชั้นนะ
โอ้ไม่ไหว
ไม่น่าอยู่
ไม่อยู่เลย
ถุงพลาสติก
ไม่อยู่แล้ว
ถุงข้าวได้ไหมถุงข้าวมีไหม
มีครับ
ดูนะครับดูมันดิ้นจน หนังมัน เปิดเลยนะครับ
นี่ยังอยู่ไหม
ดึงเลย
มีหัวเดือด ทิ่ม
เอาอย่างนั้นแหละ
มีกระสอบเปล่า
นี่
มีกระสอบไหม
มีแต่ถุงเลยเนี่ย เดี๋ยวน้าทองไปหาให้
ขี้อ่ะ
กี่เมตร
เอาวัดตัว
2 เมตร 3 2 เมตร
แต่ถุงไปใหญ่นะ
เดี๋ยวน้าทองไปหาอยู่พ่อเดี๋ยวน้าทอง
ตุยเข้าไปหยิบตลับเมตรยาวมา ไปตลับเมตรม้วนใหญ่ ตลับเมตรซ้ายตุย
ก้าวนี่ ได้ถูกไหม
จานดึงอีกแล้ว
ดันไปอีก
3 เมตร 10 เซน
เท่าไหร่นะ
3 เมตร 10 เซนครับ
3 เมตร 10โอ้โห
310 100 คูณ100จดเลย
ไม่ที่อะไรเนี่ย
3 เมตร 3 เซน
เออ
3 เมตร 3 เซน
ดูเอาตรงกลางตัวลงก่อน
เอาหัวใส่ก่อน
เอาตรงกลางตัวลงไปก่อน
กลางตัวลงก่อน งอได้ไหม
ไก่ยกสูงหน่อย ไก่ยกสูง เออ
ไม่ใช่มืออย่างแย่ ค่อยๆหย่อนลงมา อย่าปล่อยในกากัดกัดยังหมาเลยบอกให้นะ
ล็อกไว้เนี่ยล็อกคอไว้
อ่ะยกค่อยๆหย่อนไป หย่อนไปอีกหย่อนไปในนี้เลย แล้วก็ปล่อยเชือก ปล่อยเลยปล่อยไอ้นั่นเลยสลิงอ่ะ ไป ครับผม
จานเอาไปจัดการนู่นนะปล่อยนู่น
เอาไปปล่อยที่ปล่อยที่ไหน
จานเอาไปปล่อยเลยก็หน้าบ้านจานก็ปล่อยลงมา แน่นๆนะจาน
ปล่อยกินไก่นะปล่อยกินไก่นะ
มันอยู่กับวัวเนี่ยมันเป็นไง
คือรถแจ็คแขกเลย
จอยปล่อยไหมแถวไหนดีวะ
นี่แขกก็ตัว
จานเนี่ยโอ้
ปล่อย
ได้กี่กิโลน่ะกะว่ากี่กิโล
โอ้โห 3-4 โลนู่นแหละ
ได้อยู่ประมาณ3 โลเลย ไป
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ตั้งแต่ตี 5ก่อนมันมาก่อนเลยอ่ะ เพิ่งจะออกมา
ขอขอบคุณพี่ๆ กู้ภัยอยุธยานะครับ ที่มาช่วยจับงู เหลือมตัวใหญ่นะครับผมเข้าบ้านแม่นะครับ ขอบคุณครับผม ไม่ต้องมาอีกนะน้องเหลือม